สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็มาชมทุเรียนนะครับ ย่าง7 เดือน8 เดือนนะครับ7 เดือนกว่านะครับตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับนี้ ต้นที่อยู่หลังๆนะครับต้นแรก โดนเพี้ย ใช้ยังไม่แตกเลยนะครับ นี่นะครับไม่ได้ฉีดยาก็ โดนเล่นอีกแล้วนะครับยอด ก็แห้งอีกแล้วนะครับ นี่ทั้งกิ่งเลยนะครับกิ่งนี้ นี่ครับพอดียาหมดนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าทำใจได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราดูทุกวันนี้ก็ ไม่อยากให้มันแห้งนะครับ นี่กำลังแตกยอดสวยนะครับ ก็ปลูก10 กว่าต้นก็ สมบูรณ์อยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับว่าจะแต่งกิ่งลองแต่งกิ่งดูนะครับโดนแมลงกัดอีกก็ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกิ่งนี้แห้งเราตัดซะเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวสั่งยามาแล้ว ค่อยมาพ่นนะครับ นี่นะครับ ตัดออกซะเลยนะครับ ดูแล้วมัน ไม่สวยงามนะครับ นี่นะครับ ตัดออกเลยนะครับ นี่ยอดก็ด้วนแล้วนะครับเนี่ย ลูกเพี้ยหรืออะไรนะมากินยอด ด้วนเลยนะครับ นะครับขาดไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวกิ่งอื่นเราก็เว้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยให้ครบปีค่อยมาแต่งดีกว่า ให้มันสมบูรณ์เต็มที่ก่อนเนาะ บางสวนบางอาจารย์เขาก็ว่าให้ แต่งได้นะครับ7-8 เดือน แต่ว่าเราก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ให้มัน โตกว่านี้สักหน่อย นี่นะครับ นี่มาดูอีกต้นนะครับ มันก็โตเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างนะครับ นี่นะนี่ยอดมันอ่อนต้องใส่ปุ๋ยให้มัน แข็งแรงนะมันแน่นเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกิ่ง อยากจะตัดเหมือนกันนี่ไม่รู้หนอนอะไรอีกแล้วเนี่ย หนอนนะครับ เดี๋ยวต้อง หายามาฉีดแล้วนะครับเนี่ยหนอน แมลงนะครับ นี่นะครับ ขาดยาไม่ได้เลยครับ ตะกแตนก็มีนะครับ โอ้ตะกแตนมาหลบอยู่นี่เองนะครับ นี่นะครับตะกแตนไหนแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับตะกแตน ปล่อยให้กินบ้างนะ แต่ถ้าเพี้ยมากินยอดอ่อนก็ไม่ไหวนะครับ มันช้านะครับ นี่นะทุเรียน ย่าง8 เดือนนะครับก็สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ มันก็หลายต้นอยู่ครับที่สมบูรณ์ นี่ครับ นี่ก็กิ่งเริ่มเยอะนะครับ กลัวเพี้ยจะมาลงอีกนะครับ นี่ไม่รู้เขาเรียกแมลงอะไรนะครับเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวอีก 2-3 วันยามาค่อยมาพ่น กันนะครับ มันก็มีหลายต้นที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ กลัวเพี้ยอย่างเดียวนะครับมันกินยอดถ้ากินยอดแล้วก็ กว่าจะแตกใหม่ช้ามากเลยนะครับ แต่แมลงกินใบยังพอทนนะ ถ้ากินใบแบบนี้ยังพอทนนะครับถ้ากินยอดนี่ยอดไม่เดินนี่ก็ ต้นโตช้ามาก เดี๋ยวไปดูอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้น้องวัวแต่งให้นะครับ ยังไม่ฟื้นเลยนะครับนี่ก็ฟื้นกว่าเดิมแล้วนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยสักพักก่อนนะครับถึงจะโตนะครับ นี่ตอนนี้ก็สมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยนะครับน้องงัวก็แต่งให้อีกนะครับ นี่นะครับ แตกยอดใหม่นะครับยอดคู่กันมาอีกนะครับ น้องวัวแต่งมาให้เดี๋ยวเราค่อย แต่งอีกทีนะครับให้ต้นสมบูรณ์กว่านี้นะครับ ก็มีหลายต้นที่สมบูรณ์อยู่นะครับหลายต้นก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มาดูต้นที่ล่มนะครับใกล้กอไผ่นะครับ จะทึบไปสักหน่อย ตอนนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าไม่ได้ดูหลายวัน ย่านเชือกมาทำยอดหักเองนะครับ แต่ว่านี้ก็ แตกยอดใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่ใต้กอไผ่ข้างกอไผ่นะครับ เขาใบเขียวดีนะครับ แต่ไม่ค่อยโดนแดดนะครับ เลยกะว่าค่อยแต่งตอนประมาณสักปีหนึ่งดีกว่านะครับ นี่นะครับยอดล่างไม่โดนแดดก็ตายไปเหมือนกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ bye bye นะครับ ปูนปูน เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่นะครับ มีใบเป็นจุดนะครับ นี่นะไม่รู้ แมลงก็เยอะนะครับ นี่ทุเรียนบ้านนะครับ ปลูกเผื่อจะเสริมรากนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายปูนปูน